สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ YouTube Tangkui is Tangkui นะครับ ตังกุยข้างหน้าภาษาอังกฤษนะ ข้างหลังภาษาไทยนะครับ search หาจะได้เจอกันง่ายๆนะครับ ใครที่กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอ่อ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของลิเวอร์พูลกันหน่อย ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามีแต่ข่าวที่อาจจะแบบแหมมันก็ไม่ได้สร้างความเบิกบานเท่าไหร่อะนะนะครับ ตามอารมณ์นะครับ ตามอารมณ์ของแฟนๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตอนเข้าเดือนเมษายนเนี่ย ผ่านไปเดือนเดียวนะครับ อารมณ์นี่เรียกว่าคนละเรื่องเลยนะครับ ก็เรื่องของฟุตบอลก็เป็นแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ บรรยากาศต่างๆเนี่ยมันก็ล้อกันไปตามสถานการณ์นะครับลิเวอร์พูลมันหลุดในช่วงเดือนเมษายนโอกาส เป็นแชมป์เหลือริบหรี่เต็มทีนะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคงไม่ไม่ได้มีใครมองถึงเรื่องแชมป์และไม่ได้คาดหวังละทีนี้เมื่อวานนี้ก็มีข่าวที่ จะชวนให้รู้สึกแบบ ยังไงดีนะครับ อาจจะรู้สึกว่าเออเขาก็เข้าใจในเหตุผล แต่อีกอารมณ์นึงเนี่ยมันก็เป็นข่าวที่ ยืนยันแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึง ความผิดหวังนะก็คือเรื่องของ ขบวนแห่รถแห่นะครับ ตอนแรกก็ คาดว่านะครับจะมีการแห่ นะครับหลังจากจบฤดูกาลเพราะว่าลิเวอร์พูลก็เป็นแชมป์ลีกคัพใช่ไหมแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปเองก็อำลาทีมด้วย มันก็น่าจะเป็นภาพที่สวยนะครับ ทีนี้ จริงๆแล้วตัวคล็อปเองเนี่ยเขาเขาเฉยๆ กับเรื่องนี้มากนะ คือสื่อแล้วก็แฟนบอลเนี่ยโอ้โหคาดหวัง ไปถึงคาดหวังไปไกลแล้วอะนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกครับเนี่ยแล้วตอนนั้นก็ยังมีลุ้น แชมป์สี่รายการใช่ไหมนะครับนักข่าวเคยไปถามคล็อปในช่วงนั้นแหละว่าเรื่องของการแห่เรื่องของอะไรแบบเนี้ยซึ่งคล็อปเขาก็ ก็แน่นอนว่าโดยสถานโดยสถานะของเขาเวลานั้นน่ะบอลมันยังไม่ได้เป็นแชมป์อีกสามรายการน่ะเขาก็ เขาก็บอกว่าเขาก็อยากจะโฟกัสกับเรื่องของเกม ที่รออยู่มากกว่าเออไม่น่ามาถามอย่าเพิ่งมาถามอะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่า เขาก็อยู่ในจุดที่พูดถูกนะนะครับเพราะว่าเขาก็เข้าใจดีว่า อารมณ์มันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่า มันหลุดอีกสามถ้วยสามรายการจริงๆมันก็ ความรู้สึกมันก็เปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าแฟนๆหรือว่าสื่อเนี่ยโอ้โหพูดไปไกลแล้วนะครับพอพอพูดไปไกลแล้วก็อาจจะคาดหวังมีความคาดหวังเกิดขึ้นนะ ก็ทีนี้ โอเคก็เข้าใจได้นะครับยกเว้นว่า ลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งโอกาสตอนนี้จากการคำนวณแล้วเหลือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคในทางทฤษฎีเนี่ยมันยังเป็นไปได้แต่ว่าในทางปฏิบัติมันเป็นแทบจะพอจะพูดได้ว่าเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับก็ยกเว้นว่าถ้าเกิดเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกขึ้นมาได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะมีขบวนแห่แต่ว่าตอนนี้เลิกพูดถึงขบวนแห่ไปก่อนแล้วก็เราก็ลองนึก ลองนึกอารมณ์ดูว่าเออถ้ามีแห่จริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า อ่าว่ากันตามตรงเนี่ยโอ้โหความรู้สึกความรู้สึกที่แฟนบอลบางคนนะครับมีต่อเจอร์เก้นคล็อปก็เหมือนกับอืม มันก็น้อยลงแบบฮวบฮาบนะใน ใน เอ่อแต่จริงๆเราก็วัดไม่ได้หรอกนะครับอันนี้ดูจากกระแสในโลกโซเชียลอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกเคยผมก็เคยพูดไปเรื่องนี้อยู่นะครับว่า แฟนบอลก็แสดงอารมณ์ณเวลานั้นๆบางคนก็อาจจะ หงุดหงิดนานหน่อยนะครับแต่พอถึงเวลาที่ต้องแยกจากกันจริงๆผมก็ยังเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปก็ยังอยู่ในสถานะที่ แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่อยากไปแตะนะครับ ยังอยู่ในสถานะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลเข้าใจดีอันนี้ เชื่อว่าน่าจะเกือบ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 ทุกคนแหละอาจจะผมอาจจะยังพูดไม่ได้ว่าทุกคนหรอกนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มากๆเนี่ย ว่าก็อาจจะว่าด้วยอารมณ์นะอาจจะว่าด้วย ความหงุดหงิดณเวลานั้นๆนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าต้องมีขบวนแห่จริงเนี่ยโอเคเราก็นึกภาพว่า แฟนบอลอาจจะลืมทุกอย่างก็ได้ลืมความผิดหวังแล้วก็มาร่วมกันอำลาคล็อปก็ได้นะแต่ว่าโอเคใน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 ตอนเนี้ยความชัดเจนก็คือไม่มีขบวนแห่นะครับ ส่วนอนาคตของทีมเนี่ยมันก็ยัง ดำเนินต่อไปนะครับมีข่าวว่าโมเมดซาลาห์เองที่ถูกวิจารณ์ หนักมากๆนะครับก็ยังอยู่ในแผนงานของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์แล้วก็ริชาร์ดฮิลส์นะริชาร์ดฮิลส์ผู้อำนวยการ กีฬาเนี่ยก็เตรียมที่จะพูดคุยกับโมเมดซาลาห์เพื่อขยายสัญญาออกไป นะครับเรื่องของการ ทำงานสร้างทีมฟุตบอลที่ดีเนี่ยมันก็ยังต้องดำเนินต่อไปโอเคคล็อปวางมือหาคนใหม่เข้ามาซึ่งนาทีนี้ก็จะเป็นอาร์เนอร์สล็อตนะครับ โมเมดซาลาห์เนี่ยจะโอเคจะจะดีจะแย่คือคนเขาก็เป็นคนธรรมดาเหมือนพวกเรานี่แหละนะครับมันก็มี อาจจะมีอารมณ์บางช่วงที่มันหงุดหงิดนะ เออแต่ผมเชื่อว่า ตัวเขากับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มัน แตกหักอย่างที่เราอาจจะกังวลไปนะครับบรรยากาศตอนนั้นมันก็ ความที่เขาก็อาจจะหงุดหงิดมา ตัวเองก็เล่นไม่ค่อยดีฟอร์มก็ไม่ค่อยดียิงประตูได้น้อยแล้วเป็นตัวสำรองสลับตัวจริงไม่ไม่ได้ลงตัวจริงตลอดแล้วบางทีก็เปลี่ยนตัวออกอะไรแบบเนี้ย เขาก็อาจจะมีความเครียดนะครับแล้วก็ตอนนั้นมันอารมณ์แบบเขาก็ไม่ไม่ได้อยากจะจับมืออยากจะกอดกับโค้ชอ่ะ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดีเขาเป็นคนเลวร้าย บางทีมันเขาอาจจะรู้เขาก็หลังจบเกมเราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะเขาอาจจะรู้ตัวว่าเขาผิดเขาไปขอโทษคล็อปก็ได้เพียงแต่ว่าเรื่องนี้เขาไม่ต้อง ไม่ได้ออกมาพูดกับพวกเราไงนะหรือถ้าเขาจะไม่ขอโทษคล็อปความเป็นมืออาชีพมันก็ต้องทำงานด้วยกันมันก็เราก็ต้องบางทีก็ต้องเว้นเว้นเว้นที่ว่างบางส่วนไว้บางคนอาจจะกังวลไปนู่นเลยว่าทีมสปิริตจะแตกอะไรไปอาจจะมันอาจจะไปไกลเกินไปหน่อยนะนะครับ มีปัญหาก็ต้องแก้ปัญหานะครับบางทีมันกระทบกระทั่งกันได้ ก็เรื่องของทีมมันก็จะเป็นไปตามทางนี้นะครับแนวทาง ก็คือเจอ่าโมเมดซาลาห์เนี่ยยังอยู่ในแผน ของ ริชาร์ดฮิลส์กับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์นะครับโค้ชใหม่ก็ไม่น่าพลาดอยู่แล้วตอนนี้ก็รอแค่ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับก็คืออาร์เนอร์สล็อตนะครับ อาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยโอเคหลังจากที่เป็นข่าวในช่วงแรกๆมาแรง เราก็ได้ทำความรู้จักเขาในระดับหนึ่งนะฮะวิธีการเล่นเป็นยังไงสไตล์การเล่นรูปแบบการเล่นอ่าก็ได้เห็นว่าเอ้ยโอ้โหฟุตบอลของเขานะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับอ่าหรือว่าจริงๆพอลงสนามไปเนี่ยมันก็มันก็ขยับเป็น สี่ สาม สาม ได้นะครับก็ เอ่อ เล่นฟุตบอลดุดันเกมบุกอ่ามี เกม pressing ที่ดีอะไรแบบนี้นะครับ ก็ได้รู้จักเขาแล้วก็วิ่งยิ่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆเราก็ยิ่งได้รู้จักเขามากขึ้นนอกจากในแง่ของ เอ่อ ฟุตบอลของเขาเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของอุปนิสัยเรื่องของแนวคิด เรื่องของ เอ่อการทำงานร่วมกับคนอื่นมันก็มีค่อยๆมีมาให้เห็นนะครับอย่างในโลกออนไลน์เขามี จังหวะที่เขาพูดปลุกใจ กับนักเตะใช่ไหมของเขาเนี่ยเออผมว่าการพูดของเขาเนี่ยมันก็ มีจิตวิทยาดีนะแล้วมันก็ลักษณะเหมือนกับ ก็เรียกอะไรมันมีความกันเองมันมีความอบอุ่นอยู่มันมีความใกล้ชิดอยู่ การทำงานของสล็อตเนี่ย สิ่งที่รับคำชมมากนะนะครับจากข้อมูลต่างๆเนี่ยก็คือการจัดการเรื่องของคน การเรียกว่า man management การดูแล ลูกทีมหรือว่าคนอื่นๆเนี่ย เขาทำได้ดีเขาไม่ได้แข็งเกินไปถ้าจะเปรียบเทียบผมคิดว่าเขาน่าจะลักษณะคล้ายๆกับคาร์โลอันเชลอตติที่ได้รับคำชมมากในเรื่องของการเห็นอกเห็นใจหรือว่าการเข้าอกเข้าใจ ลูกทีมนะครับตรงนี้เนี่ย ก็โค้ชแต่ละคนมันก็มีไม่เหมือนกันนะตึงไปก็ไม่ดีหย่อนไปก็ไม่ดีนะสล็อตได้อยู่ในระดับที่ น่าชื่นชมคือมีมีเสียงชมเข้ามานักนักนักฟุตบอลหรือว่านักข่าวดัชอะไรพวกนี้เขาก็เขาก็มีพูดถึงเรื่องนี้ว่าการจัดการคนของเขาเนี่ยเก่งมากนะครับ ส่วนสไตล์การเล่นเนี่ยก็ เฟเฟนูหรือว่าไฟนอร์ดเนี่ยนะครับทีมของเขาเนี่ย มีสถิติการแย่งบอลคืนนะครับ มากที่สุดในเจ็ดลีกใหญ่ของยุโรปนะนี่ไม่ใช่แค่ห้าลีกใหญ่นะเจ็ดลีกใหญ่ของยุโรปเนี่ยแย่งบอลคืนได้มากที่สุดเลยนะครับ อันดับสองคือลิเวอร์พูลเนี่ยก็มันก็มีความใกล้เคียงกันอยู่นะครับแล้วก็ ทาง This is Anfield นักข่าวของเขาแซมแซมมิลเนี่ยเขาไปถามก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็ไปถามนักข่าวดัช นะที่ทำงานเรียกว่าใกล้ชิดอยู่กับฟุตบอลดัชอยู่แล้วแล้วก็รู้จักอาร์เนอร์สล็อตเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับถามทางไมเคิลสตัทแฮมนะครับนักข่าวดัชว่าเออคุณช่วยพูดถึง สล็อตอีกนิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็มีการอธิบายมาในมุมมองของสตัทแฮมเนี่ยเขาบอกว่า สล็อตเนี่ยในความคิดเขาเนี่ยเป็นแบบเขาใช้คำว่า by far the best Dutch coach นะในช่วงแบบ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย by far ก็คือมันทิ้งห่างประมาณนี้ก็คือ เอ่อมีผลงานที่จับต้องได้ชัดเจนแล้วก็ การทำงานของเขาเนี่ย มัน โดดเด่นกว่าคนอื่นๆเยอะเลยนะอันนี้อันนี้มุมมองของนักข่าวดัชคนเดียวนะแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยก็ ก็มองว่าสล็อตเนี่ยเป็นเป็นโค้ชที่ดีนะครับเอ่อเรื่องของรายละเอียดในการ ทำทีมอีกเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับเขาจะใส่ใจในเรื่องรายละเอียดว่าการพักผ่อนด้วยนะนะครับอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดว่าทีมต้องเตะช่วง หัวค่ำหรือว่าช่วงดึกนะครับของวันเสาร์เนี่ย นักเตะควรจะต้องนอนกี่โมงนะครับในช่วง หลังสี่ทุ่มต้องนอนแล้วหลังสามทุ่มต้องนอนแล้วหรืออะไรคือเขาก็จะมีรายละเอียดตรงนี้เข้าไปมันไม่ได้ว่าเอ่อเป็นการทำให้ทีมพลิกกลับมาชนะแน่ๆหรอกแต่ว่ามันเป็น จุดที่ทำให้ทีมพร้อมขึ้นนะก็ใส่ใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องของโภชนาการต่างๆนี่อันนี้ชัดเจนนะครับ เอ่อแล้วก็ เขาจะใส่ใจกับเรื่องสภาพแวดล้อม ทั้งหมดนะครับนักฟุตบอลทีมฟุตบอลแล้วก็สตาฟรวมไปถึง บุคลากรอื่นๆของสโมสรด้วยนะแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเขาไม่ได้ว่าเป็นคนที่ตึงจนเกินไปนะครับเขาเลือกที่จะ พูดคุยกับนักเตะถ้าเกิดว่ามีมีมีใครแหลมขึ้นมาหรือว่ามีมีการทำผิดกฎขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีพูดคุยก่อน ก็ ลักษณะก็คือ ทำอ่ากับนักฟุตบอลคนนี้กับนักฟุตบอลคนนี้คนนี้คนนี้ก็อาจจะมีวิธีการรับมือที่อาจจะแตกต่างกันเพียงแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยเขาเลือกที่จะมีความประนีประนอมหน่อยนะถ้าผิดกฎก็อ่าโอเคอาจจะจ่ายค่าปรับไปไม่ต้องถึงขนาดแบน แต่ถ้าเกิดครั้งที่สองครั้งที่สามโอเคผมต้องแบนคุณนะอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สไตล์ชัดเจนคือเกมบุกนะครับแล้วก็เขาให้จับตามองตำแหน่งแบ็คขวานะครับในวิธีการเล่นเนี่ยแบ็คขวาเขาจะเล่นเหมือน invert full back มาด้วยนะ ก็เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสไตล์ที่สอดคล้องกับที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เขาเล่นอยู่ในช่วงนี้นะแล้วก็ ทุกคนในทีมนะ ยังอยู่ในแผนงานของสล็อตด้วยนะครับเพราะว่าสล็อตนะมองว่า นักเตะ จากเฟนูร์ดมานักเตะลิเวอร์พูลเนี่ย นักเตะลิเวอร์พูลมีคุณภาพมากกว่านะครับด้วยมาตรฐานของลิเวอร์พูลที่สูงกว่าเพราะนั้นเนี่ยโดยพื้นฐานสล็อตก็จะไว้วางใจนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนเพราะนั้นคงไม่ใช่อยู่ในลักษณะว่าถ้าเข้ามาปุ๊บ ขายคนนี้เลยขายคนนั้นเลยยกเว้นว่าโอเคคนนี้จะอยู่ในแผนที่จะต้องขายอยู่แล้วแต่ก็แน่นอนว่า อำนาจการตัดสินใจมันก็ไม่ได้อยู่ที่เขานะอืม มันก็ต้องเป็นไมเคิลเอ็ดเวิร์ดกับ ริชาร์ดฮิลส์ถูกไหมฮะเพราะว่าโครงสร้าง ของลิเวอร์พูลมันจะกลับไปเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าเขาก็ต้องมี มีมีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็นนะแต่ว่าเขามองว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนในเวลาเนี้ยเขาก็อยากจะใช้งานนะครับอยากจะลองดูนะแล้วก็ work ไม่ work อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือในการทำทีมเฟเยนูร์ดเนี่ย การเซ็นสัญญาดึงนักเตะ ของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของความ เรื่องของอายุนะครับไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีนะครับมาแล้วก็สร้างรวมไปถึงการให้โอกาสเด็กจากทีม Academy มันก็สอดคล้องกับแนวทางการทำงานของลิเวอร์พูลนะหลังจากเนี้ยนะครับก็ นักเตะ จากทีมเยาวชนจะมีโอกาสนะครับ โดยสถิติแล้วเนี่ยนะครับเขาให้ เขาให้เวลากับนักเตะเยาวชนมากในฤดูกาลที่เฟนูร์ดได้แชมป์ลีกนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ย นักเตะเยาวชนของสโมสรเนี่ยได้ลงสนามนะรวมๆกันแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน นาทีนะครับถือว่าเยอะมากนะนะครับก็นี่ก็เป็นแนวทางที่มองเห็นได้ได้ชัดเจนแล้วก็ สถิติสถิติหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เขาคุมทีมเนี่ยเฟนูร์ดไม่เคยแพ้สองเกมติดต่อกันมาก่อนเลยสามฤดูกาลเนี่ยนะครับอันนี้ฤดูกาลนี้ยังไม่จบนะแต่ว่าเนี่ยเกือบเกือบสามฤดูกาลเต็มเนี่ยไม่เคยแพ้สองเกมติดนะเออมันก็น่า มันก็ พอจะบอกอะไรได้บางอย่างแต่นั่นแหละ มันก็ยังต้องมีคำถามถูกไหมถูกไหมครับเพราะว่าฟุตบอลพรีเมียร์ดัชกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก มันก็คนละเรื่องกันนะครับไม่ใช่ไม่เชิงคนละเรื่องหรอกแต่ว่าฟุตบอลมันลีกมันก็ต่างกันแล้วก็โค้ชชาวดัชหลายๆคนเนี่ย ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับในพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวจะหาจังหวะมาพูดถึงนะครับถ้าเกิดว่าสล็อตเนี่ยได้คุมทีมลิเวอร์พูลจริงเนี่ยเขาจะเป็นโค้ชชาวฮอลแลนด์หรือว่าชาวดัชคนที่สิบนะครับที่เข้ามาคุมทีมในพรีเมียร์ลีก ก็เขาจะเขาก็มี อ่าเก้าคนก่อนหน้านี้เป็นใครกันบ้างแล้วก็ผลงานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันไหนผมหาหาโอกาสมาพูดคุยกันอาจจะเนี่ยเร็วๆนี้ก็ได้นะครับ ก็ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ถือว่ามามาคุยกันเบาๆแล้วกันนะซึ่ง บรรยากาศมันก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลก็อาจจะกร่อยๆนิดนึงนะผมคิดว่าหลายคนยัง ยังถ้าใช้คำว่าอะไรเดีย move on ใช่ไหมยัง move on ไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนแต่ว่า มันเรื่องปกติมากๆสำหรับสำหรับฟุตบอลลีกนะครับมันอยู่ที่ว่าแจ็คพอตมันจะไปลงที่ใครเท่านั้นเอง นะแล้วก็ฟุตบอลก็บอกกับเราว่านี่แหละบางทีชีวิตมันก็แบบนี้มันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นก่อนเข้าเดือนเมษายนเรายัง เรายังไม่ได้คิดถึงความผิดหวังแบบนี้ กันเลยใช่ไหมแต่เนี่ยมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ โอเคก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ รวมไปถึง ทีมที่เขากำลังลุ้นแชมป์กันอยู่ด้วยนะครับเอาละช่วงนี้ก็ คงจะแค่นี้นะครับสัปดาห์นี้จริงๆแล้วกลางสัปดาห์ก็มีฟุตบอลสโมสรยุโรปนะเมื่อวานนี้บาเยิร์นมิวนิกกับเรอัลมาดริดก็เพิ่งจะเตะไป นะเดี๋ยวคืนนี้ดอร์ทมุนด์กับปารีสแซงต์แชร์กแมงวันพรุ่งนี้ก็มาลุ้นเลเวอร์คูเซ่นแล้วกันว่าจะแพ้เป็นเกมแรกในฤดูกาลไหม ก็จริงๆโดยโดยอารมณ์เนี่ยแฟนบอลลิเวอร์พูลต้องเฮ้ยเอาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเตะอ่ายูโรป้าลีกนะครับ ก็เรียบร้อยก็ไม่อยู่แล้วนะครับชิงไปซะก่อนนะเอาละ มา มาคุยกันนะครับ เบาๆนะครับ วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับ กับ เรื่องประเด็นต่างๆ ที่จะหยิบยกกันมาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ